นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Bird Box บาร์เซโลนา เรื่องราวของหายนะประหลาดที่มาพร้อมกับความน่ากลัวจากสิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็น จึงทำให้ผู้คนนั้นต่างก็ต้องหวาดผวา แตกตื่น และที่พูดมาทั้งหมดนั้น มันก็นำไปสู่การฆ่าปิดจ็อบตัวเองอย่างปริศนา และเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันก็ได้แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง จนกระจายไปทั่วทุกมุมโลก เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าปรากฏการณ์การฆ่าปิดจ็อบหมู่นั้น มันก็จะกระจายมาสู่ในฝั่งยุโรปที่ประเทศสเปน และในขณะที่พ่อลูกคู่หนึ่งก็กำลังเล่นสเก็ตอยู่ที่ลานกว้าง และพอพวกเขาที่อยู่ที่ด้านในตึก ได้ยินเสียงของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินตรงมาทางนี้ ทางด้านเซบาสเตียน เขาก็เลยคิดที่พาลูกสาวของเขาหนี แต่ทว่าเขาก็กลับถูกกลุ่มคนตาบอดที่หิวโหยรุมทำร้าย ก่อนที่จะกระชากกระเป๋าเอาเสบียงอาหารจากทางด้านเซบาสเตียนไป ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าโลกที่ห้ามมองเห็นนี้ คนบกพร่องทางสายตา พวกเขาก็กลับกลายเป็นผู้ที่อยู่รอด แทนคนตาดีอย่างเราๆซะอีก และก่อนที่สองพ่อลูกคู่นี้จะเดินออกไปที่กลางแจ้ง พวกเขาก็ต้องสวมแว่นตาสีดำทึบเอาไว้ เพราะในตอนนี้ไม่ว่าสถานที่ไหนๆ มันก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องปิดตาเดิน กระจายไปอยู่ทั่วทุกสถานที่ ไม่เว้นแม้แต่บาร์เซโลนา ประเทศสเปนที่พวกเขาอาศัยอยู่ และถ้าหากใครเปิดตาหรือเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นที่ด้านนอก พวกเขาต่างก็จะมีอาการคลุ้มคลั่ง พร้อมกระทำการฆ่าปิดจ็อบตัวเองจนตายในที่สุด จึงทำให้ทางการประกาศออกมาว่า ถ้าหากจำเป็นต้องออกจากบ้าน ก็ให้ทุกคนนั้นทำการสวมผ้าปิดตา หรือหาแว่นตาดำมืดสนิทมาสวมใส่เอาไว้ พร้อมกับหลีกเลี่ยงการสบตาสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่พวกคุณนั้นต่างก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันก็คืออะไรกันแน่ และมันก็ดูเหมือนกับว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มันได้ระบาดไปทั่วโลก มันจะทำให้ผู้คนที่ออกมาที่ด้านนอก ต่างก็ต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แถมถนนหนทางมันก็รกร้าง เต็มไปด้วยซากศพของคนตาย และทันทีที่เซบาสเตียนพาลูกเดินเท้าออกมาที่ด้านนอก พอเขาเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินจากกลุ่มกันออกมา เพื่อพยายามออกหาเสบียงอาหาร เขาจึงพูดบอกกับลูกสาวว่าเธอนั้นเรียกไปหาที่ซ่อนตัวก่อน เพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าคนกลุ่มนี้พวกเขานั้นจะมาดีหรือมาร้าย ก่อนที่เขาจะพูดตะโกนบอกกับคนกลุ่มนี้ไปว่าตัวของเขาก็หลงทาง และก็ต้องการอาหาร และผมก็อาจจะช่วยพวกคุณหาเครื่องปั่นไฟได้ เพราะผมก็รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ซึ่งมันก็แน่นอนล่ะว่าเครื่องปั่นไฟในช่วงเวลานี้มันก็เป็นสิ่งหายากและก็จำเป็นที่สุดเพราะถ้าหากพวกเขามีไฟฟ้าใช้แล้วล่ะก็ชีวิตของพวกเขามันก็น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้น และหลังที่ชายคนนี้ยอมรับให้เซบาสเตียนเดินจับเชือกพร้อมกับเข้ามาที่ด้านในตึกร้างที่มันก็เป็นลานจอดรถทัวร์เก่าที่ตอนนี้กลุ่มของพวกเขาก็ใช้มันเป็นที่พักและหลังที่พวกเขาปิดประตูจนมืดสนิทจนไม่มีแสงที่ด้านนอกเล็ดลอดออกมาได้แล้วพวกเขาค่อยๆทำการถอดผ้าปิดตาออกก่อนที่เดินเข้ามาที่ด้านในและพอทางด้านมาเชียเขาเห็นทางด้านเซบาสเตียนก็มีแผลแตกที่บริเวณหัวเขาก็เลยพาเซบาสเตียนไปพบกับหมอประจำที่อยู่ที่นี่และพอทางด้านลิลิน่าเธอเย็บแผลกับเซบาสเตียนเสร็จ เธอก็พาเขาเดินเข้ามาหม่ำมื้อเย็นรวมกับผู้ที่รอดชีวิตคนอื่นๆก่อนที่ชายตาบอดคนหนึ่งจะพูดเล่ากับเซบาสเตียนฟัง ว่านายคงเห็นแผลที่หน้าของฉันแล้วนะและฉันก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าที่ด้านนอกมันก็ยังมีสิ่งที่เลวร้ายกว่าพวกสัตว์ประหลาดหรืออะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอกและเขาก็ยังพูดบอกอีกว่าที่ด้านนอกนั้นมันก็ยังมีกลุ่มคนคลั่งที่ออกไล่ล่าพร้อมกับบังคับให้ทุกคนเปิดตามองเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น แถมคนกลุ่มนั้นพวกเขาก็ยังสามารถเดินไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ต้องสวมผ้าปิดตาและหลังที่คนกลุ่มนั้นได้เห็นพวกสัตว์ประหลาดแล้วพวกคลั่งพวกนั้นก็กลับอยากให้คนทั้งโลกต่างก็ได้เห็นในสิ่งที่พวกเขาเห็นพร้อมกับคอยจับตัวคนที่หลบซ่อนออกไปที่ด้านนอกก่อนที่ทำการวาดรูปดวงตาที่บริเวณหน้าผากของคนคนนั้นและบังคับให้ทุกคนที่มันจับตัวไป เบิกตาดูจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องตายจากไป และพอฉันเจอพวกมันฉันก็เลยตัดสินใจที่ใช้มีดพร้อมกับจัดการทำให้ตัวเองนั้นตาบอดและเลือกยอมที่จะมองอะไรไม่เห็นอีกต่อไป และกลางดึกของคืนวันนั้นเองหลังที่ทุกคนนอนหลับอยู่ภายในรถบัสทางด้านเซบาสเตียนเขากลับย่องแอบเข้าไปขโมยกุญแจรถก่อนที่ใช้มันพยายามที่ขับรถคันนี้พาทุกคนออกไปที่ด้านนอกและทันทีที่ด้านหมอลิลิน่าเธอรู้สึกตัวเธอจึงพูดร้องตะโกนเพื่อให้ทุกคนนั้นตื่นเพื่อดูว่าจะได้ช่วยกันทำการหยุดเซบาสเตียนแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วทันทีที่เขาขับรถพุ่งชนประตูออกไปที่ด้านนอกจนท้ายที่สุดแล้วรถที่เขาขับมานั้นมันก็เกิดพลิกคว่ำและเนื่องจากตัวของพวกเขาก็ไม่ได้ทันเตรียมตัวจึงทำให้พวกเขาก็เลยไม่ได้สวมผ้าปิดตาไว้และเพียงเวลาแค่พลิบตาทันทีที่พวกเขาจ้องมองในสิ่งลึกลับนี้พวกเขาต่างก็ทยอยกันฆ่าปิดจ็อบตัวเองและมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านเซบาสเตียนเขาก็ได้วางแผนพร้อมกับการลากคนพวกนี้ให้ออกมาที่ด้านนอกเพื่อทำให้พวกเขานั้นเห็นในสิ่งที่ตัวของเขานั้นก็ได้เคยเห็นมาก่อนหน้านี้ และการที่ด้านเซบาสเตียนพยายามทำแบบนี้ก็เพราะว่าพวกเขาก็คิดว่ามันก็คือการปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระก่อนที่เขาจะเดินมาพร้อมกับทำการเบิกเนตรให้กับทางด้านหมอลิลิน่าเห็น จนตัวเธอนั้นก็ต้องตายไปรายต่อไป และมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะมีเพียงแค่ชายตาบอดคนเดียวเท่านั้นที่เขาก็รอดชีวิต และหลังที่ทุกคนตายแล้วลูกสาวของเซบาสเตียนเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับเขาไป ว่าพ่อก็เพิ่งช่วยคนเหล่านี้เอาไว้และแสงที่พ่อได้เห็นหลังจากคนพวกนี้ตายมันก็คือวิญญาณของพวกเขาก็ได้ล่องลอยเป็นอิสระและภาพก็ย้อนกลับมาที่อดีตก่อนที่โลกนี้มันจะล่มสลายซึ่งวันนี้เองเซบาสเตียนก็ได้รับสายจากลูกน้องว่าจู่ๆมันก็มีคนงานจำนวนมากก็ได้ทำการกระโดดฆ่าตัวตายแถมเวลาต่อมามันก็ยังมีข่าวอย่างต่อเนื่องว่ามันก็มีผู้คนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุที่เดินออกมาตายที่ด้านนอกเป็นจำนวนมากและหลังที่เหตุการณ์ประหลาดนี้มันได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วและข่าวก็ได้ออกทุกช่องทางว่าตอนนี้มันก็มีคนคิดหันมาทำร้ายตัวเองและในบางกรณีก็ถึงกับขั้นฆ่าปิดจ็อบตัวเองกันเลยทีเดียวและด้วยความวุ่นวายนี้ทันทีที่ทุกคนก้าวเท้าออกมาที่ด้านนอกพวกเขาต่างค่อยๆทยอยตายจากไปทีละคนทีละคนและหลังที่เซบาสเตียนรีบไปรับอันนาลูกสาวของเขาที่โรงเรียนแล้วและระหว่างทางที่เขากำลังจะกลับบ้านพอพวกเขาเห็นที่ด้านนอกมันก็ระเบิดและก็วุ่นวายเต็มไปหมดเขาก็เลยพาทางด้านอันนาเข้ามาหลบที่ด้านในโบสถ์แห่งหนึ่งจึงทำให้เขาก็ได้เจอกับบาทหลวงคนหนึ่งที่ได้รู้จักแต่ทว่าจู่ๆบาทหลวงคนนี้เขากลับพูดบอกเซบาสเตียนไปว่าเขาก็รอมาตลอดชีวิตที่จะได้เจอสิ่งสิ่งนี้และสิ่งที่อยู่ด้านนอกนั้นมันก็คือประตูแห่งสวรรค์ที่จะพาทุกคนไปเจอกับสิ่งที่สวยงามและทันทีที่ทุกคนมองออกไปพวกเขาก็จะได้รับรู้ถึงความสวยงามนั้นซึ่งพอได้ยินแบบนี้เซบาสเตียนก็เลยรีบเอาเสื้อมาคลุมอันนาเอาไว้และพอเขากลับมาถึงที่บ้านแต่เขาก็กลับเห็นภาพที่ไม่ควรเห็นเมื่อเมียของเขาก็ถูกรถพุ่งชนจนตัวของเธอนั้นก็ต้องตายจากไปต่อหน้าต่อตา และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันหลังที่เขากับลูกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังพยายามเข้าไปที่ด้านในร้านขายยาเขาตัดสินใจค่อยๆเดินย่องตรงไปเพื่อหวังจะเปิดผ้าคาดตาเธอออกแต่ทว่าเขากลับเดินไปเหยียบเศษแก้วที่อยู่บริเวณแถวนั้นจนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกกลุ่มคนที่มาพร้อมกับเธอนั้นจับตัวได้ก่อนที่เซบาสเตียนจะพูดบอกคนกลุ่มนี้ไปว่าเขาก็เพิ่งถูกทำร้ายมาและก็ต้องการความช่วยเหลือก่อนที่เขาก็จะใช้มุกเก่าว่าเขาก็รู้ว่าเครื่องปั่นไฟนั้นมันซ่อนอยู่ที่ไหนจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วคนกลุ่มนี้ก็ยอมตัดสินใจที่พาเซบาสเตียนกลับไปยังที่ซ่อนตัวของพวกเขาและพอเข้ามาที่ด้านในและเจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกสาวของเขาเขาก็ถึงกับหลุดปากเรียกชื่ออันนาไป และพอทางด้านลาฟาชายในกลุ่มนี้รู้ว่าเซบาสเตียนเขาก็พูดโกหกเรื่องเครื่องปั่นไฟเขาก็เลยคิดที่ลากเซบาสเตียนออกไปที่ด้านนอกแต่พอทางด้านแคร์เธอรู้ว่าเซบาสเตียนเขาก็พูดภาษาเยอรมันและก็พูดคุยสื่อสารกับโซเฟียได้รู้เรื่อง แคลร์ก็เลยให้เขาช่วยพูดถามกับโซเฟียถึงเรื่องราวที่ผ่านมาก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดนี้ในระหว่างที่แม่ก็กำลังพาโซเฟียหนี เธอก็เกิดพลัดหลงกับแม่ก่อนที่โซเฟียจะใช้ชอล์กวาดสื่อถึงสถานที่ที่หนึ่งที่แม่ของเธอนั้นก็คิดที่กำลังจะพาเธอไปและพอทุกคนเห็นรูปที่โซเฟียวาดขึ้นพวกเขาจะรู้ทันทีว่าสถานที่ที่โซเฟียวาดนั้นมันก็คือสถานที่ที่เรียกว่าหมอนยูอีกเป็นแน่ก่อนที่ผู้คนที่อยู่ที่นี่จะพูดโต้เถียงกันว่าสถานที่นั้นมันอาจจะเป็นสถานที่ลี้ภัยและก็ปลอดภัยมากกว่าที่ที่เราอยู่ตอนนี้เพราะอาหารที่พวกเรามีมันก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วและหลังที่เซบาสเตียนพูดบอกว่าสถานที่ที่โซเฟียพูดถึงนั้นมันก็มีทั้งกำแพงและก็กระเช้าลอยฟ้าซึ่งมันก็น่าจะปลอดภัยและมันก็น่าจะดีกว่าที่นี่จึงทำให้ทุกคนนั้นต่างก็เคลิ้มตามแต่ที่ด้านนอกมันก็อันตรายเกินไปจนพวกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสามารถเดินทางไปถึงอย่างสถานที่ที่โซเฟียพูดถึงได้หรือเปล่า เพราะมันก็อยู่อีกฟากหนึ่งของทางด้านบาร์เซโลนาและหลังที่ทุกคนยอมโหวตและผลมันก็ได้ออกมาแล้วว่าพวกเขาก็ตัดสินใจร่วมกันที่คิดที่จะเดินทางไปอย่างปราสาทมอนยูอิกแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านเซบาสเตียนเขาก็กำลังวางแผนคิดที่หลอกล่อให้ทุกคนนั้นออกไปตายที่ด้านนอกก่อนที่ค่ำคืนนี้เขาจะแอบย่องมาตอนที่ทุกคนหลับก่อนที่เขาจะใช้มีดทำการบากตัดเชือกสายจูงหมาทั้งสองตัวของทางด้านออตตาวิโอให้มันใกล้ขาดมันจะได้ไม่สามารถนำทางพวกเขาได้ และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอพวกเขาก้าวเท้าออกมาที่ด้านนอกซึ่งทันทีที่เซบาสเตียนรับรู้ว่ามันก็กำลังมีบางสิ่งพุ่งตรงมาที่พวกเขาและมันก็ดูเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ลมพัดผ่านและมีวัตถุค่อยๆลอยสูงจากพื้นถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาก็กำลังปิดตาอยู่แต่พวกเขาก็ได้รับรู้และก็ได้ยินเสียงพูดหลอกหลอนที่มันก็แตกต่างกันออกไปเพื่อพยายามพูดว่าเขานั้นทำการเปิดผ้าปิดตาออกและทันทีที่เจ้าหมามันกระตุกเชือกจนขาดจึงทำให้ทางด้านลาฟาเขาก็เลยตัดสินใจที่คิดจะตามหาหมาทั้งสองตัวที่เขารักจนยอมถอดผ้าคาดตาเขาออกซึ่งนั่นมันจะทำให้ลาฟาเขาก็เลยต้องตายเป็นคนแรกแถมน้องหมาของลาฟาที่มันก็สลัดหัวจนผ้าคาดตาหลุดนั้นจึงทำให้มันนั้นก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งเลยกระโดดเข้ามากัดมือของคุณลุงโรเบโต และหลังที่ออกตาวิโอทำการเป่านกหวีดเพื่อเรียกให้ทุกคนนั้นเข้ามาหลบซ่อนตัวที่ด้านในตึก ซึ่งทางด้านเซบาสเตียนเขาก็เลยแกล้งตีเนียนแอบเดินตามเข้ามาด้วยเช่นกัน และเพราะพวกเขามั่นใจว่าที่ด้านล่างนี้มันก็ไม่มีหน้าต่าง พวกเขาจึงรีบเอาผ้าปิดตาออกก่อนที่ช่วยทำแผลที่มือให้กับด้านโรเบโตไป และพอทางด้านเซบาสเตียนเห็นว่าโซเฟียเธอก็กำลังร้องไห้แถมยังกลัวจนไม่กล้าลุกเดินไปไหน เขาตัดสินใจที่จะเอาจี้สร้อยคอที่เคยมอบไว้ให้กับอันนายื่นให้กับโซเฟียไป พร้อมพูดบอกกับเธอว่าสิ่งนี้มันก็จะคอยปกป้องเธอจากภัยอันตรายทุกอย่างและพอแคลร์เห็นว่ามือของโรเบโตนั้นมันก็เริ่มติดเชื้อทุกคนจึงช่วยกันที่คิดจะขึ้นไปที่ด้านบนเพื่อพยายามเดินไปหายาปฏิชีวนะและพอพวกเขาก็ไม่รู้ว่าที่ด้านบนนั้นมันมีประตูหรือหน้าต่างบานไหนที่เปิดอ้าทิ้งไว้หรือเปล่าพวกเขาเลยตัดสินใจที่ใช้ผ้าคาดตาปิดตาไว้จึงทำให้เซบาสเตียนนั้นเขาก็เลยได้จังหวะเหมาะที่กำลังเห็นหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอ้าทิ้งเอาไว้อยู่เขาจึงทำการหลอกล่อให้ทางด้านออกตาวิโอเดินเข้ามาที่ด้านในห้องนี้และหลอกว่าตัวของเขานั้นก็ปิดหน้าต่างทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแต่ทันทีที่ออกตาวิโอเปิดผ้าปิดตาออกพอเขาเห็นแสงที่ด้านนอกเขาก็เลยหยิบมีดขึ้นมาทำการกระซวกตัวเองจนตายไปต่อหน้าต่อตาของเซบาสเตียนซึ่งนั่นมันจะทำให้เขาก็เลยเริ่มรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกตาวิโอนั้นต้องตายส่วนทางด้านแคลร์หลังที่เธอพยายามหายามาทาแผลให้กับทางด้านโรเบโตแล้วพวกเขาก็รีบออกเดินทางกันต่อจนเดินมาถึงตอกหนึ่งแต่ทว่าพวกเขากลับเจอกับกลุ่มคนของบาทหลวงที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่ล่าตรงมายังพวกเขาเพื่อที่จะทำการเปิดผ้าปิดตาของพวกเขาออก และพอด้านโรเบโตกับอิซาเบลรู้ว่าพวกเขาก็คงหนีไม่รอดจึงทำให้พวกเขาก็ตัดสินใจคิดที่จะเปิดผ้าปิดตาออกก่อนที่นาทีสุดท้ายจะทำการพูดบอกรักกันและยอมตายตามคนอื่นไปทันที ซึ่งพอทางด้านแคร์เธอรู้ว่าแท้จริงแล้วเซบาสเตียนเขาก็มองเห็นมาโดยตลอดและก็ไม่ต้องหลบซ่อนตัวเหมือนกับพวกเธอและพอเธอรู้ความจริงว่าตลอดเวลานั้นเซบาสเตียนเขาก็เห็นภาพหลอนของลูกสาวที่คอยเฝ้าติดตามเขามาโดยตลอดแต่ทว่าอันนาแท้จริงแล้วเธอก็ต้องตายเพราะฝีมือการเบิกเนตรของทางด้านบาทหลวงชั่วซึ่งพอรู้แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้แคลร์นั้นเธอก็เลยรู้สึกหวาดกลัวทางด้านเซบาสเตียนแต่เขาก็พยายามพูดบอกกับเธอว่าตอนนี้ผมก็รู้สำนึกและก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผมทำ และผมก็จะพาพวกคุณเดินทางไปถึงปราสาทที่ทางด้านโซเฟียพูดถึงให้ได้ และหลังที่เขาก็พาพวกเธอ หนีพวกบาทหลวงออกมาได้สำเร็จแล้วพร้อมกับรีบขับรถที่จอดอยู่บริเวณแถวนั้นจนมาถึงสถานที่ที่ทางด้านโซเฟียว่าและพอทางด้านเซบาสเตียนเห็นว่ากลุ่มของพวกบาทหลวงก็กำลังตามไล่หลังเข้ามาเขาจึงพูดบอกกับแคลร์ว่าคุณก็ต้องรีบพาโซเฟียขึ้นกระเช้าลอยฟ้าพร้อมกับรีบเดินทางไปยังปราสาทนั้นทันทีส่วนผมจะคอยอยู่ที่ด้านล่างคอยถ่วงเวลาให้กับคุณ และพอทางด้านแคลร์ พาโซเฟียขึ้นมาที่ชั้นบนสุดและพอเธอพบว่าไฟฟ้าที่ด้านบนหอคอยนี้มันก็ไม่สามารถควบคุมจากฝั่งของเธอ เธอตัดสินใจที่จะเคาะระฆังให้เสียงดังข้ามไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่งเพื่อหวังว่าคนที่คอยควบคุมกระเช้าที่อยู่อีกฟากหนึ่งนั้นเขาจะทำการเปิดระบบไฟกับเธอส่วนตอนนี้ทางด้านเซบาสเตียนที่เขาก็ตาสว่างแล้วว่าสิ่งที่บาทหลวงทำนั้นมันก็ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า จึงทำให้เขาตัดสินใจใช้เหล็กที่อยู่บริเวณแถวนั้นแทงใส่กลางน้ำตัวของบาทหลวงและหลังที่พวกเขาบู๊ต่อสู้กัน จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วต่างฝ่ายต่างก็ต้องตายจากไป ส่วนตอนนี้ทางด้านแคลร์ หลังที่เธอพาโซเฟียขึ้นมายังกระเช้าพร้อมกับข้ามฟากเดินทางมาที่ฝั่งหนึ่งได้สำเร็จพวกเธอก็ได้พบกับกลุ่มทหารก่อนที่พาพวกเธอนั้นเดินเข้ามาที่ด้านในที่มันก็มีกำแพงล้อมรอบและก็มีโดมป้องกันแสงที่ด้านนอกและทันทีที่โซเฟียเธอได้เจอหน้าแม่อีกครั้งและรู้ว่าแม่ของเธอยังมีชีวิตและก็ปลอดภัยดีจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็รีบวิ่งเข้ามาโอบกอดกันด้วยความรัก และความคิดถึงก่อนที่พวกทหารพวกนี้จะพาทางด้านแคลร์เข้ามาทำการสอบปากคำก่อนที่ทำการเจาะเลือดของแคลร์เก็บเอาไว้เอาไปทำการตรวจสอบซึ่งมันก็มีทหารนายหนึ่งที่ได้พูดบอกกับแคลร์ไป ว่าเลือดกับผู้ที่มองเห็นสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งหลังที่พวกเขาได้จับหนูทดลองที่มันได้เห็นสิ่งลึกลับที่ด้านนอกพวกเขาก็ได้นำเลือดพวกมัน มาทำการวิจัยและก็ทดลองต่อไป แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าผลลัพธ์ที่พวกเขาทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันก็ยังคงเป็นความลับและก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่เหตุการณ์ประหลาดนี้มันจะสิ้นสุดลง และเรื่องราวของ Bird Box Barcelona ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ